การยิงช้างป่าเพื่อตัดเอางางวงอวัยวะเพศออกไปในพื้นที่ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเป็นการฆ่าช้างที่โหดเหี้ยมทีมข่าวระวังภัยจึงลงพื้นที่แกะรอยล่ามือช้างป่าซึ่งจุดแรกได้เข้าไปตรวจสอบซากช้างบริเวณห้วยป่าแห้งซึ่งเป็นจุดฝังช้าง จากฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดน 1444 จนถึงบริเวณห้วยสัตว์ใหญ่ระยะทางประมาณ 6 กิโลเรามาตรวจสอบพบว่าบริเวณที่ผมยืนอยู่นี้เป็นบริเวณหลุมฝังศพของช้างเพศผู้ จากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ ครั้งแรกเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพบว่า อวัยวะเพศของช้างงาช้างและงวงช้างนั้นได้ถูกตัดหายไป การลงพื้นที่ตรวจสอบซากช้างบริเวณห้วยแห้งตำบลป่าเด็งเชื่อได้ว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเส้นทางเดินช้างหรือที่เรียกว่าด่านช้าง พรานช้างรายนี้น่าจะเป็นผู้ชำนาญเส้นทางและรู้ความเคลื่อนไหวของช้างจึงซุ่มยิงช้างอยู่บนต้นไม้เนื่องจากมีการตรวจสอบพบเปลนอนแขวนอยู่บนต้นไม้ หลังจากช้างตายจึงทำการตัดชิ้นส่วนต่างๆของช้างเป้าหมายคืองาช้างส่วนอวัยวะอื่นๆเป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้น ห่างจากหมู่ 3 ตำบลป่าเดงประมาณ 200 เมตรทีมข่าวพบว่ามีช้างเพศผู้ถูกเผาอยู่บริเวณปลายเขื่อนกระลาง 3 จึงตามไปแกะรอยช้างป่าตัวที่ 2 เพื่อค้นหาความจริง อีกหนึ่งจุดครับที่วันนี้เราได้ลงพื้นที่สำรวจนั่นก็คือบริเวณปลายอ่างกระลาง 3นะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสภาพของช้างที่ถูก เผาด้วยยางรถยนต์วันนี้นะครับทางทีมงานของเราจะมาแกะ เรื่องราวของช้างที่ถูกเผาพร้อมกับงาช้างที่หายไป จุดที่ช้างถูกเผาพบเพียงชิ้นส่วนกระดูกของช้างและเส้นลวดของยางรถยนต์แต่การแกะรอยมือเผาช้างยังไม่สิ้นสุดทีมข่าวพบเบาะแสว่ามีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และรู้เบาะแสของผู้ที่ทำการเผาช้างซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเพียง 100 เมตรจึงเดินทางเข้าไปตรวจสอบ จากที่เกิดเหตุประมาณ 100 เมตรนะครับเราเดินเข้ามาสำรวจภายในบริเวณหมู่บ้านกระหลัง3นะครับพบว่ามี บ้านของคุณลุงอายุ 58 ปีนะครับซึ่งอยู่กับครอบครัวและเห็นเหตุการณ์ในของการเผาช้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับคุณลุง ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นอย่างไรครับ นายผวนพวงทรัพย์เป็นผู้ที่อยู่ใกล้บริเวณที่ช้างถูกเผาและก่อนหน้านี้เห็นช้าง2ตัวหากินอยู่บริเวณปลายเขื่อนกระราง3ต่อมาประมาณ3วันก็พบว่าช้างเพศผู้ได้ตายลงและส่งกลิ่นเหม็นจึงเข้าไปตรวจสอบพบว่าช้างนอนตายอยู่ในสภาพที่ยังมีงาอยู่จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาตรวจสอบ
ผมไปเห็นนั่นน่ะมันตายแล้ว ครับมันตายแล้วทีนี้มานอนมันก็ขึ้นเลยผมก็ไปแจ้งอุทยาน ทั้งอุทยานเขาก็มาแล้วก็ชาวบ้านก็มาดูกันเต็มหมด แล้วก็ อุทยานก็ถ่ายรูปไปหมดแต่ช้างนั่นก็ยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบเลย
ครบนี่หมายถึงอะไรครบอะ
ครบหมดเลยทั้งตัว
ทั้งตัว
ไม่มีอะไรที่ว่าเสียหายหงาก็ยังอยู่งวงก็ยังอยู่หมดทางอุทยานเขาก็มาดูว่ายังไม่มีรอยปืนไม่มีรอยปืนเขาก็พลิก ขึ้นมาอีกข้างที่คือข้างก็ไปเห็นรอยปืน ถูกยิงตรงนี้ลงตรงนี้ไม่ถูกการขอนะไม่ถูกการขอถูกนี่ลงนี้ รูใหญ่รูประมาณนี้แหละ แบบนี้แหละแต่ตอนนั้นเห็นนอนเมื่อกี้แล้วนะแต่ว่าอาทิแท้จริงนั้นจะเป็นลูกปืนอะไรนั่นเราไม่รู้ เขาก็ถ่ายรูปเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็ อยู่กันนั่นแหละชาวบ้านก็อยู่กันนั่นผมไปตามผมไปให้ ไปแจ้งเขาผมก็มาเขาก็มาถึงบอกก็ประมาณสัก3 โมงเช้าได้วันที่ 1ครับวันที่ 1ประมาณ3 โมงเช้าได้แต่ผมก็เขาอยู่กันนั่นเขาอยู่นั่นเขาก็ดูเสร็จสับเรียบร้อยชาวบ้านก็ดูนั่นผมก็งั้นดูก็แล้วอะไรก็แล้วเดี๋ยวผมขึ้นมากินข้าว ขึ้นมากินข้าวเสร็จเขาก็บอกเขาเรากินข้าวเสร็จผมก็ลงไปเขาก็บอกเขาจะเผา บอกเผาแล้วลุงเบิกงาได้ไหม เขาจะเอางาไป บอกโอ้ยลุงทำไม่เป็นหรอก
ใครเป็นคนจะเอางาไป
<laughs> อุทยาน เขาบอกว่าจะเอางาออกไปนะเผาก็เสียเขาจะเอางาไปจะให้เบิกงาบอกโอ้ผมเบิกไม่เป็นหรอกเพราะว่ามีใครที่จะเบิกได้มั้งโอ้ผมก็รู้มันสิว่าใครจะเบิกได้อะใช่ไหมเขาบอกไม่รู้แล้วเขาก็คุยกันงุมงำงุมงำงุมงำตรงนั้นแหละเขาก็จัดการเผากัน เผาวันไม่หมดเขาก็โทรมาลุงหมดยางขืนนึงแล้วไม่หมด แล้วบอกก็ยางยังอยู่ซากยังอยู่ผมก็เดินลงไปดูว่ายังอยู่ซากอยู่อีกวันเขาก็มาเผาแล้วก็เอาเครื่องยนต์มาตัดไม้ข้างๆใช่ไหม
ครับ
ไม้ข้างๆอะไรเขาเอาเครื่องยนต์มาตัดแล้วก็มาซุ่ม หมด
อ๋อตัดไม้บริเวณรอบ
บริเวณรอบๆที่ช้างตายนะนั่นแหละที่รอยตัดอยู่เนี่ยมองเห็นนะพยานโดนที่อื่นแน่นอนเพราะว่าผมเห็นอยู่นู่น3 วันแล้วถึงจะมาตายตรงเนี้ย ผมนู่นหัวนู่นหัวแหลมนู่นแหละโอ้โหกระเลียงมากวดเตะกระเลียงนึงรถปลากระจุกกระจายเลย
ช้างตัวนี้นะฮะ
ช้างตัวนี้แหละ เราอยู่นู่นละคืนนึงละไม่คืนไม้ครึ่งถางผมโทรศัพท์บอกให้ลูกสาวลูกชายบอกอย่าเข้ามาหาพ่อในตอนเนี้ยอย่าเข้ามาเลยเพราะช้างมันอยู่ตรงนั้นมันลูกอ่อนหรือว่าทางบาดเจ็บเราก็ไม่รู้แน่เพราะว่ามันอยู่ไกลใช่ไหมเลยผมต้องถางเนี่ยถางที่วิ่งของมันที่เข้ามาเนี้ยนั่นผมถางไม้ตัดไม้เมื่อช้างตัวนี้แหละ เนี่ยที่ถางฟังกันเนี่ยเพื่อหลีกช้างพอลูกผมต้องเข้าวงออกเนี่ยลานเนี่ยมา
หลังจากที่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานเป็นคนเผาช้างและนำงาช้างไปทีมข่าวยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องและเข้าพบนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแต่ได้รับคำยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่ของอุทยานจะเป็นผู้ก่อเหตุ
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้เลยว่าช้างที่ล้มเนี่ยน่าจะมีสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเช่น รูกระสุนปืนเนี่ยน่าจะแปลกกว่าคนอื่น เช่นเป็นปืนไรเฟิลเพราะปืนไรเฟิลมีคนถือไม่กี่คนในพื้นที่ ก็น่าจะทำลายหรือว่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะอำพรางหรือไม่งั้นก็อาจจะเหมือนว่า จุดเนี้ยมันน่าจะเล่นเจ้าหน้าที่ผมฟังข่าวมาหลายหลายกระแสว่าเจ้าที่อุทยานเป็นคนเผา แล้วผมถามว่าไอ้เสื้อผ้าแบบเราใส่เนี่ยมันมีไหมคุณก็ยังหาซื้อได้เลยคนอื่นก็ยังหาซื้อได้ แล้วเจตนาที่เผาอย่างนั้นผมถามว่าเผาไปทำอะไร เราจะเผาทำอะไร แค่ช้างตายนี่เราก็เสียใจอยู่แล้ว เราทำงานกันสุดกำลังกันทุกคนน้ำตาไหลทุกคนน้ำตาซึมอยู่แล้ว แต่เหตุมาบอกว่าพวกเราเป็นคนทำผมว่ามันคนพูดเนี่ยเคยทำอะไรเกิดประโยชน์กับประเทศชาติมั่ง เคยรักษาช้างไหมเคยดูแลช้างป่าไหม ผมเนี่ยเสียใจทุกวันเพราะว่าคนกลุ่มเนี้ย ไม่เคยทำอะไรให้กับช้างป่าบรรพบุรุษของคนไทยเลยอ่ะ พื้นแผ่นดินไทยเนี่ยได้มาเพราะช้าง แต่คนกลุ่มนี้มาถึงก็พูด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 เสร็จแล้วก็เปิดตูดไป หายเงียบเลยแล้วก็ทิ้งคำถามให้คนอื่นก็ตั้งคำถาม พวกเราทำงานขนาดนี้ พวกเราเนี่ยจะตัดงวงเอางวงกินทำอะไร พวกนี้ดูแลช้างป่ามา ถามว่าสแกนพื้นที่เราก็พอรู้ว่ากลุ่มไหนที่มันเกิดมาจากไหนปัญหาช้างป่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรยังไง
เพื่อให้ได้ความแน่ชัดกับการตายของช้างป่า ทีมข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน และหน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือได้รับรายงานว่ามีชาวกะลางอายุ 68 ปี เป็นคนถอดงาช้างให้กับเจ้าหน้าที่
ช้างตัวที่ล้มเนี่ย อาจารย์เป็นคนไปถอดเอางาออกมาใช่ไหม
ครับ
อืม
ไปก็หลานสองคนก็ไปถอด
เออ
ก็ให้ไปถอดแล้วเราก็ไปถอด
เขาจ้างไปใช่ไหม
เขาไม่ได้จ้างเขาวานไงแบบว่าเขาว่าถอดไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นแล้วก็ให้ไปถอดแล้วก็ได้
อืม อ๋อแล้วถอดยากไหม
ไม่ยากครับมันก็เน่าหมดแล้วครับ มันเน่าหมดแล้วนี่เราไปถึงก็ ถอด
อ๋อเราต้องทำพิธีอะไรไหม
ไม่ทำ
ไปถึงก็หยิบดึงเอาเนี่ยนะ
ทำ
เอาทำไมคนที่เขามารับอาจารย์ไปเขาจึงไม่กล้าดึง
เขา นั่นนะเขาว่า เขา นึกว่าดึงไม่ออก
อ๋อ แต่อาจารย์ไปถึงจับก็ดึงออกเลย
ก็ช้างมันเน่าหมดแล้วอ่ะเราก็ดึงจับก็บอกว่าดึงออกได้
เหรอ
ครับ
เสร็จแล้วก็ ผมจะถามว่าคนที่มารับอาจารย์ชื่ออะไร
นะ
นะ
ครับ
อ่า มา
มารับแล้วก็มาส่ง
มารับแล้วก็มาส่ง
ครับ
มารับกี่คน
คนเดียว
มารับคนเดียว และรับอาจารย์ไปแล้วก็ไปดึงงาเสร็จแล้วก็กลับมา
ครับ
แล้วงาช้างไปอยู่ที่ไหน
ก็เพราะผมดึงเสร็จแล้วก็ล้างให้เขาเสร็จแล้วก็ วางให้เขานั่นแหละแล้วผมก็ กลับ
ก็คือเรื่องมันจะเป็นตามเนี้ย
อยู่ประมาณ
ทีนี้
ที่ว่าเอาไปมันก็ประมาณ4 โมงเช้าอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยงาช้างมันอยู่ตรงไหนผมไม่รู้แต่อย่างที่อาจารย์บอกว่าถอดให้แล้วก็คือเขาก็ล้างให้ก็วางให้
อยู่แล้วนั่นเพราะเราประชุมกลับมา
คนชื่อนาก็จะต้องรู้ดี
ว่าจะประชุมเสร็จอะไรก็กลับมาไป
อันนี้คือความจริงทีนี้คนชื่อน้าเนี่ยอยู่ที่ไหนคนชื่อน้าก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ที่ ป่าแดง
ประแดง
ทีนี้หัวหน้าที่ป่าแดงเป็นใครผมไม่รู้
ไม่แท้จริง
แต่นี้หัวหน้าที่ป่าแดงต้องรายงานให้ใครทราบ รายงานให้หัวหน้าอุทยาน
ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์ทราบแต่ได้รายงานหรือเปล่าผมไม่รู้
สำหรับคดีฆ่าช้างป่าในหมู่บ้านป่าเด็งครั้งนี้จึงนับเป็นอีกคดีที่ท้าทายตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีว่าจะสามารถกระชากจอมบงการล่าช้างป่ามาได้หรือไม่หรือจะปล่อยให้ช้างป่าต้องสูญพันธุ์ไปอย่างน่าเสียดายปีชาพระภูลทีมข่าวระวังภัยรายงาน